สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งกับ Channel Joe Make Money นะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเกรดเกี่ยวกับระบบ Monster V สี่ นะครับ จริงๆแล้วผมกะจะทำพรุ่งนี้นะ เพราะว่าวันนี้ผมเหมือนอาการไม่ค่อยสบายนะ แต่ก็มีหลายคนเรียกร้องมาเออผมก็แบบ ผมก็เห็นลูกเพจหลายคนยังไม่ค่อยรู้อะไรมากมายเท่าไหร่ใช่ไหมวันนี้ผมก็เลยอ่ะตัดสินใจเข้ามาทำให้เลยดีกว่า วันนี้ผมก็เลยทำภาพให้สี่ภาพนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนะครับ เกี่ยวกับการอัปเดต Monster V สี่ นะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะ เพราะว่ามันก็ดึกแล้วด้วยละผมอยากพักผ่อนด้วยนะ แต่ผมจะสรุปสั้นๆให้เข้าใจแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับ สิ่งแรกที่อัปเดตใน Monster V สี่ ก็คือเรื่องจำนวน turn นะครับ ปกติแล้วครับจำนวนครั้งในการตีมันจะขึ้นอยู่กับระดับ rare ถูกไหมครับ แต่รอบนี้ครับที่เขาอัปเกรด V สี่ ขึ้นมาจำนวน rare ไม่ได้กำหนดจำนวน turn ในการตีนะครับ ไม่ใช่ว่าระดับ rare หกจะตีได้สาม turn เหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้มันปรับเปลี่ยนไปเป็นตามเลเวลนะครับ เพราะงั้น rare หนึ่งถึง rare หกครับจำนวนการตีเท่ากันขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครนะครับ รายละเอียดจะมีดังนี้ครับ ก็คือเลเวลหนึ่งถึงสองตีหนึ่ง turn ครับ เลเวลสามถึงสี่ตีสอง turn เลเวลห้าถึงหกตีสาม turn ครับ แล้วก็เลเวลเจ็ดถึงแปดจะตีสี่ turn นะครับ เพราะงั้นระบบใหม่นี้เรื่องเลเวลผมบอกเลยว่าสำคัญมากๆนะครับ และมันจะมีผลต่อในระบบของ boost ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูระบบ boost กันดีกว่าครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องระบบของ boost กันนะครับ ระบบ boost หลายคนยังงงๆอยู่นะครับ มันคือระบบที่เพิ่มเวลานะครับ แต่ทำให้เราได้ reward นะครับ คูณตามจำนวน boost นะครับ อยู่ตามตารางด้านล่างนี้นะ ก็คือถ้าเราเลือก boost เลเวลหกนะครับ มันก็จะคูณหกนะครับกับ reward ที่เราจะได้รับนะ ยกตัวอย่างสมมติตัวละครคุณได้รับ หนึ่งพัน reward ต่อครั้งนะในการตีใช่ไหมแต่ถ้าคุณ boost เลเวลหกครับ มันจะหนึ่งคูณหกนะครับ เท่ากับ หกพัน นะครับ อันนี้คือระบบของ boost นะ ข้อดีมันคือได้ reward เยอะถูกไหมแต่ข้อเสียมันคือเวลามันก็จะคูณหกเช่นกันนะครับ เวลาก็จะตามนี้ครับเลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าเรา boost เลเวลหนึ่งก็สี่ชั่วโมงเหมือนเดิม เลเวลสอง แปดชั่วโมงนะครับ เลเวลสาม สิบสองชั่วโมง เลเวลสี่ก็คือสิบหกชั่วโมง เลเวลห้าคือยี่สิบครับ และเลเวลหก ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหนึ่งวันเต็มนะครับ การ boost นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยครับ เช่น คุณทำงานประจำคุณไม่สามารถมากดได้ทุกสี่ชั่วโมงเงี้ย คุณอาจจะเลือกการ boost ตามตารางนี้ได้ครับ สมมติ สิบสอง ชั่วโมงเราอยากมากดทีก็เลือก boost เลเวลสามนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับคนไม่มีเวลานะ จะได้ไม่ต้องมานั่งกดบ่อย ข้อเสียของมันเลยนะครับ ยิ่งเรา boost เลเวลสูงนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราเล่นจบอะครับ มันจะได้น้อยลงนะครับ เพราะงั้นยกตัวอย่างให้ง่ายๆครับ สมมติคุณ boost เลเวลหนึ่งคุณตีได้ อี เอ็กซ์ พี ตาละ ยี่สิบ สามสิบ ใช่ไหมถ้าคุณ boost เลเวลหกครับ อี เอ็กซ์ พี คุณก็ได้ ยี่สิบ สามสิบ เท่าเลเวลหนึ่งนะครับ แต่คุณจะได้ reward คูณหก เอาง่ายๆก็คือมันจะได้ reward คูณเท่านั้นครับ อี เอ็กซ์ พี มันไม่คูณนะครับ ทีนี้หลังจากที่ผมหาข้อมูลมาแล้วครับสำหรับคนที่มี อาร์ สี่ และเลเวลสามขึ้นไปนะครับ คือระดับ rare สูงกว่า สี่ และเลเวลสามขึ้นไปนะ ถึงจะคุ้มกับการ boost หนึ่งถึงสองนะครับ เพราะว่ามันจะคุ้มค่าแก๊สครับต่อการตีหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนคนที่มี R ต่ำนะครับ อาร์ หนึ่ง ยกตัวอย่าง อาร์ หนึ่ง นะเลเวลหนึ่งเนี้ย ผมแนะนำให้ใช้ boost ห้า boost หก ดีกว่า เพราะว่ามันไม่คุ้มค่าแก๊ส ถ้าคุณ boost เลเวลหกเนี่ยตีทีนึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ คุณจะได้ reward คูณหกใช่ไหมแต่ค่าแก๊สคุณเสียทีเดียว เพราะงั้นคนที่มี อาร์ หนึ่ง ถึง อาร์ สาม นะครับ เลเวลต่ำกว่าสามนะครับ ผมแนะนำให้ boost เลเวลสี่ ห้า หก ขึ้นไปจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องเปลืองค่าแก๊สนะ และมันจะได้ reward คูณ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องของ reward นะครับ ระบบมันได้มีการเปลี่ยนใหม่นะครับ หลังจากเราเล่นจบตานะ เราจะถูกล็อก reward ไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นระยะเวลา สามสิบ วันนะครับ โดยค่า fee ที่เรากดถอนครับ ตอนแรกอ่ะ มันจะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และจะลดลงเรื่อยๆเมื่อครบ สามสิบ วันนะ จะเหลือศูนย์นะครับ เท่ากับเราไม่ต้องเสียค่า fee นะ ทีนี้มีหลายคนยังไม่เข้าใจค่า fee นะ อ่ะผมจะบอกให้ว่าค่า fee อ่ะมันคือมันเหมือนค่าหักภาษีอ่ะ พูดง่ายๆนะ มันเหมือนค่าหักภาษี สมมุติคุณมีเหรียญอยู่ หนึ่งหมื่น ใช่ไหม และคุณต้องการถอนตอนนี้เลยต้องการเคลมเลยนะ ถ้ามันยัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่อ่ะ เท่ากับคุณจะโดนหักค่าธรรมเนียมไป เก้าพันห้าร้อย นะ คุณจะถอนได้แค่ ห้าร้อย มันเป็นกฎที่ล็อกเรามาเลยนะครับ ว่าให้เราห้ามถอนก่อน สามสิบ วันเหลือ สิบห้า วันนะ สิบห้า วันถอนก็ยังไม่คุ้มนะครับ เพราะมันยังอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำๆแล้วต้องเหลือประมาณ สิบ วันลงไปนะ ผมคิดว่ามันจะคุ้มกับการที่เรายอมเสียฟรีนะ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ reward ที่เราชนะจากเกมมันจะเข้ากระเป๋าโดยตรงนะครับ ก็จะสามารถกดเอาไปขายได้เลยหรือว่าเอาไปใช้ได้ทันทีนะ อันนี้ก็คือระบบของ reward ใหม่นะครับ ต่อมาครับสรุปสุดท้ายของ วี สี่ นะครับ ปัจจัยหลักของการเล่นเกมที่ควรคำนึงถึงนะที่ผมรวบรวมมานะ ข้อแรกเลยครับคือคุ้มค่าแก๊สไหม บางคนจะมีตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เยอะนะครับ จะไม่ค่อยมี R สูงๆนะ อันนี้เพื่อนๆต้องคำนวณนะครับว่าในการกดครั้งหนึ่งอ่ะมันคุ้มค่าแก๊สหรือเปล่า ถ้าไม่คุ้มค่าแก๊สอ่ะ ลองไปเล่น boost หกดูนะครับ ถ้า boost หกยังไม่คุ้มอีก ผมแนะนำว่าไม่ควรเล่นนะครับ หรือถ้าจะเล่นควรหาตัว R สูงๆมานะ ถึงจะคุ้มกว่าครับ ไม่งั้นผมว่าไม่น่าคุ้มนะ ปัจจัยที่สองครับ เราต้องดูด้วยว่าตัวที่เราได้ rare ครับระดับ R เนี่ยอยู่ระดับไหน ถ้า R สูงยังไปต่อได้นะ ถ้าใครมี อาร์ ห้า อาร์ หก อาร์ เจ็ด อะไรเงี้ย ผมว่ายังไปต่อได้ยังคุ้มอยู่ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ จากที่ผมเล่นนะ คำนวณค่าแก๊สอะไรหมดแล้วต่อวันอ่ะ ผมจะเหลือกำไรอยู่ประมาณที่วันละ ห้าถึงหกพัน นะครับ อันนี้คือการที่ผมลง boost หกนะ เพราะว่าผมต้องการทดสอบว่า boost หกมันเป็นยังไง แต่ส่วนตัวแล้ว ถ้าผมลง boost หนึ่งกับ boost สอง ผมว่าผมจะได้เยอะกว่านี้นะ กำไรต่อวันผมน่าจะมีประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน นะ ใครที่มี R ต่ำๆก็ต้องพิจารณาตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่คืนทุนไปแล้ว ก็ยังเล่นฟรีได้นะ ผมคิดว่ายังเล่นฟรีได้นะ ถ้าเรายังมองว่าเหรียญมันยังไปต่อได้อะถ้าคุณเล่นตอนนี้คุณเก็บไว้ อนาคตคุณขายอะคุณก็ยังทำกำไรกับมันได้อยู่นะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะ ปัจจัยที่สามครับก็คือราคาเหรียญมันตกทุกวันนะครับ ตอนนี้ก็เพราะว่าคนเทขายกันหมด ทีนี้ประเด็นสำคัญคือเราต้องรอลุ้นการเข้าตลาดใหญ่นะครับ อย่าง Coin Tiger และ Bitmart นะครับ ว่ามันจะทำให้ราคาดีดขึ้นไปได้อีกครั้งไหมนะครับ เพราะงั้นปัจจัยหลักอยู่ตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่าตอนที่มันเข้ากระดานเทรดนะครับ มันอาจจะมี volume การซื้อขายเข้ามานะครับ เราก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันด้วยนะ ส่วนข้อที่สี่ครับ ราคาไข่ขึ้นสูง สองหมื่นห้าพัน เพชร จี นะครับ มันเป็นทั้งข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีคือถ้าเกมนี้มันบูมอ่ะ คุณจะเหมือนได้ไข่ทองคำมาอยู่กับตัวนะครับ แต่ถ้าเกมนี้มันร่วงและมันไม่มีคนเข้ามาเล่นอ่ะ อันนี้คือข้อเสีย เพราะว่าราคาไข่มันราคาสูง บางคนไม่กล้าเปิดไข่เพราะว่าถ้าได้ R ต่ำมามันจะไม่คุ้มกับค่าแก๊สนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมสรุปมาให้เพื่อนๆนะครับในการตัดสินใจการเล่นนะ สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนลองคำนวณค่าแก๊สดูนะครับว่าคุ้มไหม ถ้าคำนวณค่าแก๊สแล้วยังมีกำไรอยู่ ผมยังมองว่ามันยังเล่นได้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคำนวณค่าแก๊สแล้วมันไม่มีกำไร ผมแนะนำว่าอาจจะรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ เผื่อเกมมันดีขึ้น คนเข้ามาเล่นมากขึ้น ราคาเหรียญขึ้น ค่อยกลับมาเล่นก็ยังไม่เสียหายนะครับ และที่สำคัญเราก็ไม่ต้องเสี่ยงขาดทุนกับค่าแก๊สด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ผมมาทำให้สั้นๆนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะกระจ่างขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะผมก็เลยทำคลิปยาวอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ผมจะรีบพักผ่อนและให้หายกลับมาทำคลิปต่อๆไปนะครับ และสำหรับคนที่ทักมาหน้าเพจผมอาจจะยังไม่ได้ตอบนะครับ ช่วงนี้เดี๋ยวรอผมหายก่อนนะครับ สักหนึ่งสองวันเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับ ก็ใครเป็นสาวกกาวก็เราก็จะเดินหน้ากันต่อครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ